ดร้าย
อืม
มันเป็นคดีที่ทารุณไม่ต่างกับคดีประกบเลยนะ
อืม
คือการอุ้มคนแล้วเอาไปฆ่าด้วยเหตุผลแรงจูงใจเนี่ยคือเรื่องของชู้สาวเนี่ยและคนร้ายเราฟันเลยนะคุณผู้ชมว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะมีแค่ช่างกิตคนเดียวกิตไม่พูดก็เตรียมตัวตายเดี่ยวพูดงี้เลย
อ่า คือวันนี้สังคมเนี่ยน่าจะพิพากษาสาวพรหนักและคือได้รับบทเรียนที่สะสมมากเออในเรื่องของการแบบเฮ้ยคบชู้สู่ชายโลกหลายใบอะไรต่างๆเนี่ยตำรวจเขาให้น้ำหนักว่าข้อมูลในมือถือของในใหม่เนี่ยต้องมีหลักเออข้อมูลอะไรที่สำคัญคือไอ้กิจเนี่ยตำรวจบอกว่าถามอะไรมันตอบหมดแต่พอถามถึงโทรศัพท์มือถือในใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่กิจไม่ยอมพูดเลย
อืม อืม อ่า อืม อืม ตอบไม่ได้ อืม
ซึ่งเขาอยากรู้ว่าเอ้ยในโทรศัพท์มือถือในใหม่เนี่ยกิจไปเห็นอะไรบ้าง
ด่วนนะผู้ชมต้องบอกว่าเรื่องของพรช่างกิตนายใหม่ยังร้อนแรงล่าสุดน้องอาร์มปรากฏว่า DNA ออกมาระบุชัดฮะว่าช่างกิตไม่ได้ทำเพียงคนเดียวฮะผู้ชมและต้องบอกว่าที่มีรอยปะปนเนี่ยปรากฏว่ามีหลากหลายคนนะผู้ชมแต่ยังไม่ได้มีการระบุว่าคือใครแต่ต้องบอกว่าไม่ต้องโลกสวยกันนะผู้ชมมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ช่างกิตเนี่ยตัวผอมกระล่อยจ้อยเนี่ยมันจะทำคนเดียวมันทำไม่ได้ยังไงมันก็ต้องมีขบวนการในการร่วมกันอยู่แล้วคุณผู้ชมล่าสุด DNA ระบุมาครับคุณผู้ชมมีสองคนที่มีรอย DNA เนี่ยอยู่ที่เชือกสีแดงๆนะคุณผู้ชมก็คือนายใหม่หรือว่าคุณใหม่และก็ช่างกิตวันนี้คุณผู้ชมเรามาอัปเดตต้องบอกว่าแม่พอ DNA มันออกมาเนี่ยปรากฏว่าคดีเนี่ยมันร้อนขึ้นอีกครั้งน้องคุณผู้ชม
อืม อืมไอเชือกเนี่ยพี่กายเดี๋ยวคงรู้เนอะว่ามีใครบ้างใช่ไหมเพราะที่แน่ๆคือต้องมีของกิจกับใหม่ก็คือคนที่ลงมือกับคนกับผู้ตายสองคนต้องต้องมี
อืม อืม อืม
DNA ติดอยู่ในเชือกอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้เนี่ยความคืบหน้าผู้ชมวันนี้เนี่ยมันมีพยานสำคัญออกมาด้วยนะแล้วก็เรื่องของคดีเนี่ยก็คืบหน้าไปมากนะครับไปเริ่มที่เมื่อคืนก่อนพี่กายเมื่อคืนนี้เนี่ยปรากฏว่าตำรวจฉะเชิงเทราเนี่ยเขามีการเชิญตัวพรมาสอบ
อืม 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 อืม
อ่ามาตอนสี่ทุ่มออกไปตีหนึ่งอ่าแล้วมีนักข่าวเนี่ยไปเจอด้วยนะคือนักข่าวเขาไปเฝ้าอยู่ที่สภ.แล้วปรากฏว่าไปเจอ
โหสามชั่วโมงอืม อืม
พรเนี่ยยกมือไหว้เลย
อืม
บอกอย่าถ่ายหนูเลย
ไม่เอาแล้วอ่ะคือแบบ
อย่าเพิ่งถ่ายหนูเลยเออคือพรบอกไม่ไหวแล้วอย่าถ่ายเลยแล้วก็มีการเปิดเผยกับนักข่าวว่าตอนนี้คิดสั้นไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วใช่เพราะว่าต้องบอกว่าพรเนี่ยโดนหนักเหมือนกัน
อืม คือไม่อยากอยู่แล้วอืม อืม
สังคมรุมประณามวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมีมุมมองนี้เหมือนกันไปอัปเดตกันก่อนนะครับผู้ชมหลังจากที่พรเนี่ยเข้าให้ปากคำกับตำรวจเมื่อคืนหลายชั่วโมงมากครับตำรวจถามอะไรบ้างและไปพบพิรุธอะไรบ้างนะครับ
อืม อืม
พลตำรวจตรีนเรวิทย์สุคนธวิทย์ครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับออกมาเปิดเผยครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจเรียกสาวพรเนี่ยครับมาสอบปากคำเพิ่มเติมครับเรื่องข้อมูลในโทรศัพท์มือถือนะครับหลังไปพบพิรุธเข้าครับมีการสอบปากคำนานกว่าสามชั่วโมงครับแต่ขณะนี้เนี่ยตำรวจยังยืนยันนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการสรุปว่าเฮ้ยตกลงเนี่ย
อืม
กิตเนี่ยลงมือฆ่าเพียงคนเดียวหรือเปล่าคือคดีนี้เนี่ยหลายคนบอกอาจจะเบื่อแล้วแต่ว่าต้องบอกว่ามันอาจจะจบแล้วเรารู้ว่ากิตลงมือแต่มันยังไม่สิ้นกระแส
อืม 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 คือ คือมันจะเบื่อไม่ได้คือน้องอามคือเราอ่ะต้องตัดเรื่องของ
อืม
เรื่องโลกเด็ดโลกแปดของพรออกไปก่อนคือคดีมันเป็นคดีโหดร้าย
อืม อืม
มันเป็นคดีที่ทารุณไม่ต่างกับคดีประกบเลยนะ
อืม
คือการอุ้มคนแล้วเอาไปฆ่า ด้วยเหตุผลแรงจูงใจเนี่ยคือเรื่องของชู้สาวเนี่ยเราต้องเข้าใจบริบทของคดีนี้ก่อนว่ามันต้องเริ่มต้นที่ตรงนี้ก่อน
อืม
คือมันโหดร้ายและคนร้ายเราฟันเลยนะคุณผู้ชมว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะมีแค่ช่างกิตคนเดียวน้องอาร์ม
อืมคือตำรวจเขายังไม่สรุปว่าช่างกิตเนี่ยทำคนเดียวหรือมีใครร่วมบ้างแต่ว่าไอ
อืม
DNA ที่ออกมาเนี่ยน่าจะเริ่มมีความชัดเจนแล้วแหละว่า
หลายคน
ใครที่มีการมีส่วนร่วมในการลงมือมัดมือมัดเท้าใช้เชือกเนี่ยบ้างนะครับขณะที่ขณะนี้เนี่ยยังคงรอผลการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของนางสาวพรอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงการตรวจสอบคราบเลือดบนรถมิราจสีแดงเนี่ยนะครับผู้การฉะเชิงเทรายืนยันนะผู้ชมครับว่าขณะนี้เนี่ยยังคงไม่มีพยานหลักฐานที่จะสาวไปถึงตัวของนางสาวพรได้อย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะการเออหลายคนบอกว่าเอ๊ะพรเนี่ยมีส่วนรู้เห็นไหมใช่ไหมตอนนี้ตำรวจยืนยันนะครับว่ายังไม่มีหลักฐานนะครับหลายคนบอกไม่แจ้งข้อหาไม่จับสักทีล่ะในเมื่อสงสัยไม่เอามาสอบคือเขาสอบแล้วนะครับแต่ว่ายืนยันว่าหลักฐานเนี่ยวันนี้เนี่ยยังไปไม่ถึงอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยพรเนี่ยมาให้ปากคำและปรากฏว่าตอนกลับเนี่ยนักข่าวไปเจอนะครับแล้วพรเนี่ยคือเครียดมาก
อืม อ่า อืม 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 เครียด
ตอนมีข่าวว่าไปเพชรบุรีแล้วแต่ทีนี้ตำรวจเรียกกลับมาสอบปากคำเรื่องข้อมูลในโทรศัพท์มือถือนะครับบอกกับนักข่าวว่าอยากจะฆ่าตัวตายแล้ว
อืม คือไม่อยากอยู่แล้ว
เออ
มันหลายอย่างอะนะคุณผู้ชมเรื่องเขาเนี่ย
อืม
ผิดศีลธรรมเนี่ยมันก็ร้ายแรงแล้วนะน้องอาร์มโดนสังคมเนี่ยลุมประนามเมื่อกี้เพิ่มเติมจากน้องอาร์มหน่อยนะสำหรับความคืบหน้าล่าสุดเนี่ย
อืม อืม
ผู้การฉะเชิงเทราแสดงความมั่นใจแล้วนะน้องอาร์มว่ากิจเนี่ยเขาจะเรียกกิจเนี่ยมาสอบอีกแล้วมั่นใจว่ารอบนี้เนี่ย
อืม
กิจมันจะเปิดปากเพราะผู้การฉะเชิงเทราจะเป็นคนสอบเองคุณผู้ชม
อืม
คาดว่าเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ย จะมีความชัดเจนหรือว่าจะเป็นวันจันทร์นะอาจจะมีความชัดเจนทางเรื่องของคดีเพราะต้องบอกว่า
อืมอืม
กิจไม่พูด ก็เตรียมตัวตายเดี่ยวพูดอย่างนี้เลย
อ่า คือตอนนี้หลายคนบอกว่ากิจเนี่ยต้องพูดแล้วถ้ากิจไม่พูดเนี่ยคือความความลับเนี่ยอยู่ในที่กิจเยอะถ้ากิจไม่พูดเนี่ยความจริงก็จะไม่กระจ่างนะครับทีนี้เนี่ยพยานอย่างที่ผมบอกพี่กายพยานสำคัญที่ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อ
อืม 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 อืม
คือเขาเนี่ยอยู่กับนางสาวพรในวันที่พบร่าง
อืม
แล้วไปเห็นพิรุธบางอย่างวันนี้มาเดินสายออกรายการนะเขาเล่าเขาเห็นอะไรบ้างเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าในคืนนั้นที่พบร่างเนี่ยเขาอยู่ข้างๆพรดูแลพรคือเธอเป็นกู้ภัย
อ่ะ อืม อ่ากู้ภัย
เธอก็เลยอยู่ดูแลพรนะครับเธอบอกว่าพรเนี่ยบอกกับกู้ภัยว่า กู้ภัยถามว่าใช่ไหมไปดูซิใช่ผัวเองไหม
อืม
พรยังไม่ได้ทันไปดูเลยนะพรอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับพรบอกว่าใช่หนูจำเท้าเขาได้
บอกใช่ อืม อ่า
กู้ภัยบอกเขาใส่รองเท้านะเห็นเท้าได้ยังไงเขาใส่ถุงเท้านะพรบอกอีกหนูจำรอยสักได้นี่กู้ภัยบอกเขาใส่เสื้ออยู่ยังไม่เห็นรอยสักเลย
อืม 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 อ่ะ รู้หมดเลย
อ่าและพรบอกว่าจำพวงกุญแจได้หนูจำได้พวงกุญแจนี้ของผัวหนูกู้ภัยบอกผ้ามันคลุมอยู่ไปเห็นได้ยังไงแต่ไอ้พวงกุญแจเนี่ยน่าจะไปเห็นจากเพจข่าว
ทะลุโปร่ง อ่าผ้ายังปิดเลย อืมเออ อืม
คณะข่าวท้องที่เนี่ยเขาลงไว้ว่ามีพวงกุญแจแบบนี้เนี่ยของสามีใครของญาติใครให้มาติดต่อคือพรเนี่ยอาจจะไปเห็นจากตรงนี้นะครับ
อืม อืม
แล้วก็อีกข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าพรเนี่ยยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของถนนก็คือตรงข้ามกับที่มีการเอาศพไปทิ้งเนี่ยพี่กาย
อืม
ยืนยันอย่างหนักแน่นครับสาวกู้ภัยคนนี้ที่บอกว่าพรเนี่ยยืนยันหนักแน่นแล้วก็มีการร้องไห้ด้วยแต่เธอบอกเป็นการร้องไห้ที่ไม่มีน้ำตาอันนี้คือตั้งข้อสังเกตนะครับส่วนอาการของช่างกิตวันนั้นเนี่ยครับสาวกู้ภัยบอกว่า
อืม อืม
แววตาแข็งกร้าวมาก
แข็งเขาบอกว่าตาเนี่ยแข็งเหมือนหมาป่าคือแบบแข็งแบบแข็งแบบเหมือนคนไม่มีหัวใจอ่ะ
เออ อ่า อืมแต่ดูไม่ออกนะเขาเธอบอกว่าว่ามีพิรุธหรือว่าเป็นคนลงมือเลยแม้แต่น้อย
อืม อืมก็คือดูไม่ออกสำหรับทางด้านของช่างกิต
นี่ที่เธอออกมาตั้งข้อสังเกตอืม อืม
DNA ออกมาแล้วน่าสนใจคุณผู้ชมคดีเนี่ยมัน
อืม
มันน่าจะดุเดือดขึ้นในเสาร์อาทิตย์นี้นะแล้ววันเสาร์เนี่ยเหมือนว่าจะมีการแถลงข่าวมันจะมีความคืบหน้ามากขึ้นนะสำหรับเสาร์นี้คุณผู้ชมก็ลองติดตามดูอ่ะเราไปอีกมุมเมื่อวานเนี่ยน้องอาร์ม
อืม อืม
แท็บ
อ่าอันนี้ปล่อยออกมาแล้วใช่ไหมอ่า
คือหนึ่งผู้ต้องหาปล่อยออกมาแล้วเมื่อวานเลยสดๆร้อนๆและคาดว่าวันนี้เนี่ยแฟนสาวของเขาอย่างนิวเนี่ยก็ต้องดูว่าจะได้การปล่อยตัวออกมาไหมเพราะเหมือนว่าเงินประกันเนี่ยยังมีปัญหาหรือว่าเงินเนี่ยไม่ถึงแต่คาดว่าน่าจะใช้หลักทรัพย์บางตัวในการประกันออกมาเมื่อวานปรากฏว่าออกมาเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนพ่อเขาพูดนะคุณผู้ชมว่าเหมือนนัดสื่อที่จะเปิดใจคือจะออกมาพูดเรื่องนี้แหละปรากฏว่าออกมาปุ๊บเจ้าตัวขึ้นรถเนี่ยกลับเลยและพ่อเขาก็ออกมาพูดนะคุณผู้ชมว่าลูกเขาเนี่ย
อืม อืม อืม
ไม่เกี่ยวข้องยืนยันเลยว่าไม่เกี่ยวข้องนะคุณผู้ชมและมีการถูกชักชวนเนี่ยโดยในกิจให้ขึ้นรถไปปรากฏว่าในแท็บเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยท่าไม่ดีแล้วในกิจเนี่ยกำลังทำเรื่องไม่ดีแน่ๆเลย
อืม
เลยขอลงรถเนี่ยกลางทางก่อนอันนี้คุณผู้ชมก็ลอง ตัดสินใจดูนะฮะแล้วเชื่อหรือไม่ว่ามันจะทำคนเดียวอันนี้มันเป็นไปไม่ได้อะคุณผู้ชม
อืม
ในแท็บเนี่ยก็ต้องคายความจริงออกมา
คือแท็บเนี่ยป่วยเป็นไตระยะสุดท้ายด้วยนะพี่กาย
อ่าใช่
คือการที่ต้องออกมาเนี่ยคือต้องรีบไปฟอกไตหลังจากออกมาเนี่ยก็ครอบครัวก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาลฟอกไตทีนี้เนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมพี่กายมีภาพปรากฏออกมาว่าครอบครัวของนายแท็บเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยตื่นมาทำบุญใส่บาตรกันเขาบอกว่าอุทิศส่วนกุศลให้กับนายใหม่แล้วครอบครัวอย่างที่พี่กายบอกคือเขายืนยันเสียงแข็งว่าแท็บเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเออ
อืม อ่าใช่ อืม อืม อ่า อืม อืม ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวข้องแค่ติดรถไปกับเขา
อืม
และก็ดันชวนแฟนสาวตัวเองเนี่ย
อืม
ไปด้วย
อืม
นี่ฮะคุณผู้ชมนั่นก็คือมุมมองของพ่อของนายแท็บซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหานั่นเองคือทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มันมีห้าคนตอนนี้ต้องบอกว่า
อืม
หลายๆคนหรือว่าประชาชนที่ติดตามข่าวเนี่ยเชียร์ให้ออกหมายจับเพิ่ม
อืม
หมายจับเนี่ยอยากให้ไปถึงพร
อืม
ก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะถึงพรไหมหรือว่าพรเนี่ย ไม่เกี่ยวข้อง
อืมคือมันมีปมหลักฐานด้วยที่ยังไม่คลี่คลายนะ
อืม
อะไรบ้างที่ยังไม่คลี่คลายและสังคมเขาสงสัยเลยคนบอกทำไมไม่จบสักทีเพราะมันยังมีบางเรื่องที่ยังไม่จบคือยังตอบสังคมไม่ได้
อืม อืม
หนึ่งคืออาวุธปืน ยังหาไม่เจอ
อืม โทรศัพท์คุณใหม่
ใช่
สำคัญมากนะคุณผู้ชม
ไอ้โทรศัพท์มือถือเนี่ยคือสำคัญมาก
อันเนี้ยสำคัญมากที่สุดเลยผมจะบอกให้ จะค้นหาอะไรกันไปอ่ะไม่สำคัญเท่าโทรศัพท์คุณใหม่นะ
อืมอืม
เราจะเห็นทั้งหมดเลยว่าโทรศัพท์เนี่ย มีแชทคุยกับใครบ้าง
อืม
พรได้มีการทักอะไรไปบ้างอันนี้สำคัญมากๆต้องบอกว่าล่าสุดน้องอามพรเนี่ย
อืม อืม
แกหนัก
ใช่หนัก
คือแกเครียด
คือเราต้องย้ำว่าพรเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์นะอ่าเพราะว่าตำรวจเนี่ยคือผู้การฉะเชิงเทราเขายืนยันว่ายังไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดได้นะครับคือตำรวจฉะเชิงเทราเนี่ยเขาเก่งพี่กายเราเนี่ย
อืม ต้องให้ความเป็นธรรมเขา อืม อืม
ลงไปเกาะติดคดีตั้งแต่วันแรกๆเนี่ยอย่างที่เราเห็นว่าคือไวมากคือจะจับไอ้กิจเนี่ยเขาไม่เห็นมาบอกใครเลยเพราะมันมีหลักฐานชัดเจนถ้าพรเนี่ยหลักฐานไปถึงเนี่ยพรก็ไม่รอดผมบอกเลยแต่มันยังไม่มีหลักฐาน
อ่า ใช่ไวไว ไม่บอก อืม ใช่เพราะเพราะ อืมคือมันจะไปถึงก็ต้องรอหน่อยหรือว่าจริงๆแล้วพอนั้นไม่เกี่ยว
อืม อืม อืม
ล่าสุดเราไปดูอาการเธอหน่อย
อืม
ต้องบอกว่าเธอเนี่ย หนักแล้วก็ไม่อยากจะคุยกับสื่อเหมือนช่วงแรกๆแล้วคือตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยมีอาการแพนิคนะคุณผู้ชมและคิดที่จะอยากลาโลกหรือว่าฆ่าตัวตายเลยนะเพราะหนึ่ง
อืม อืม
เธอออกมายอมรับว่าเธอเนี่ย ผิดศีลธรรมจริงๆคือทำผิดจะมีกี่คนต่อกี่คนหกเจ็ดโลกอะไรของก็ว่ากันไป อีกอันนึงที่โดนหนักไม่แพ้กันคือสังคมประนามว่าเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในฆาตกรด้วย
อืม
ทำให้เธอเนี่ย เครียดมากที่สุดคือเรื่องที่เครียดเนี่ยผิดศีลธรรมเนี่ยเธอยอมรับแต่โดยโดยดีของเธออยู่แล้วแต่ไอเรื่องที่ประนามว่าเธอเนี่ยไปร่วมวางแผนฆ่าเป็นไปไปเกี่ยวข้องกับ
อืม
การทำร้าย
อืม
แฟนเก่าตัวเองเนี่ย นี่แหละคือเรื่องที่เธอเนี่ยทุกข์ใจมากที่สุด
อืม อืม
ต้องบอกว่าวิจารณ์ได้นะคุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าหากหลักฐานมันไปไม่ถึงเนี่ยก็ต้องบอกว่าตราบาปเนี่ยมันจะตกไปอยู่ที่ผู้หญิงคนนี้แหละน้องอาม
อืมคือต้องบอกว่าคือวันนี้สังคมเนี่ยน่าจะพิพากษาสาวพรหนักและคือได้รับบทเรียนที่สะสมมาก
อืม อืม
ในเรื่องของการแบบเฮ้ยคบชู้สู่ชายโลกหลายใบอะไรต่างๆเนี่ยถ้าถามผมนะพี่กายว่าวันนี้ผมอยากรู้อะไรในคดีนี้ในฐานะที่ติดตามข่าวนี้มาตั้งแต่แรกๆเนี่ย
อ่า อืม
คือผมอยากรู้ว่าในมือถือของไอ้กิจเนี่ยเฮ้ยขออภัยครับในมือถือของในใหม่เนี่ย
อืม
มันมีอะไร
ใช่อันนี้อยากรู้จริง
คือคือไอ้ตำรวจเขาให้น้ำหนักว่าข้อมูลในมือถือของในใหม่เนี่ยต้องมีหลักเออข้อมูลอะไรที่สำคัญ
อืม อืม
ที่ในกิจเนี่ยไปเห็นเข้า
คือนาทีเนี้ยไอ้ปืนที่ยิงคุณใหม่
อืม
มันไม่สำคัญเท่าโทรศัพท์มือถือของคุณใหม่ มันเป็นเหมือนกุญแจ
อืม
ที่สามารถจะคลายคดีได้เลยนะคุณผู้ชมหากไอ้โทรศัพท์ตัวเนี้ยหาเจอแล้วไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหน
อืม อืม
กลัวอย่างเดียวตอนเนี้ยทิ้งน้ำแล้วมันลอยหายไปแล้ว
อืมคือไอ้กิจเนี่ยตำรวจบอกว่าถามอะไรมันตอบหมดแต่พอถามถึงโทรศัพท์มือถือในใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่กิจไม่ยอมพูดเลย
อืม ตอบไม่ได้ อืม
ซึ่งเขาอยากรู้ว่าเอ้ยในโทรศัพท์มือถือในใหม่เนี่ยกิจไปเห็นอะไรบ้างคือต้องบอกว่าวินาทีนั้นเนี่ย
อืม
อาจจะเห็นอะไรก็ได้บวกกับที่กิจเนี่ย ต้องการกำลังจะสร้างครอบครัวกับสาวพรเพราะว่าเอ้ยสาวพรท้องนะแล้วก็คลั่งรักมากอย่างที่เราเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยู่ในโทรศัพท์ในใหม่เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้ในกิจเนี่ยบันดาลโทสะแล้วลงมืออย่างโหดเหี้ยมแบบนี้นะพี่กายนะ
อืม อ่า อืม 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 อ่า